กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด ชาแนล เนาะ มาพบมาเจอกับคำหวาดมื้อนี้คำหวาดมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่ตลาดให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งได้นี่เห็นบ่ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คำหวาดได้ทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยติดตามกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะที่เข้ามารับชมกดติดตามช่องคำหวาดเบิ่งคลิปคำหวาดตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็มาถ่ายบรรยากาศในตลาดเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งแม่นบ่ คนก็หลายอีหลีเด้อนี่พี่น้อง เสื้อผ้าก็หลาย เดี๋ยวคำหวาดก็บอกพ่อแม่พี่น้องเราเนาะถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากมาซื้อของเนาะเห็นบ่ ของหลายอีหลีเด้อนี่เห็นบ่ผลบอกผลไม้ผักนางอ่างหามีเบิดเด้อนี่หอยก็มีเด้อพี่น้องแล้วคำหวาดก็สิได้เข้าไปในเนาะไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเสื้อผ้าก็หลายอีหลีเด้อพี่น้องมักแบบใดชอบแบบใดก็ซื้อได้โลดมีครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเห็นบ่อันนี้เป็นตลาดลาวเด้อนี่ของขายบ่หน่อไม้ถุงห้าสิบบาทบ่ถุงห้าสิบบาทหน่อไม้แม่นบ่เห็ดก็มีกะปูก็มี
เจ็ดร้อยบาท เดี๋ยวหนูหิวไปส่งเดี๋ยวหนูกลับมาได้
ปูเลี้ยงบ่เนาะ
สิบแค่ปูดอง
เนาะน่าจะปูเลี้ยงเนาะ
ก็บ่รู้แต่ว่าตลาดลาวมัน มันเขาต้องเอามาตั้งแต่บ้านเขาเจ้ามาขายนะ
แม่นบ่
บ่แม่นกะปูเลี้ยงเดะปูนาเขาเจ้า
ปูนาบ่มีบ่ว่าช่วง
จักผู้เอ้ามันก็มีแหล้วเนาะคน
ถั่วก็มีเด้อพี่น้องเห็นบ่ถั่วงามๆเลยนี่พี่น้องแล้วคำว่าก็สิถ่ายบรรยากาศไปก่อนเนาะไปซื้อทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ
ถูกละห้าครับห้าสิบ
นี่บ่ ข้าวโพดผักกะแยงผักแว่นเนาะผักกูด
สองร้อยสามร้อยสี่สิบ
คนก็หลายอีหลีแต่เพิ่นมาซื้อของเนาะพี่น้องเห็นบ่ คนนี่หลายหลายเห็นบ่ของขายก็หลายเนาะ ผักก็มีครบเบิด กบเห็นบ่พี่น้อง
นะโทษนะครับขอโทษครับ
คนก็หลายมาซื้อของเนาะของขายก็หลายเนาะหอยกุ้งเนาะ หอย กุ้งถุงละสี่สิบเอง ยาหลอกยานางเนาะหมอกหน่อไม้มีเบิดเนาะพี่น้อง มาฝั่งนี้ก็ปลาดุกเนาะพี่น้องเห็นบ่ ปลาดุกปลาไหล ปลาตองก็มีเด้บ่ ปลาตองเนาะ ภาพก็อาจสิบ่นิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคำหวาดย่างในตลาดเนาะ คนก็ชุลมุนกันหลายแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าภาพบ่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
เรื่องเดี๋ยวเราไปรวมนู่นหมดเลย ก็เราเราบอกเขาที่ละสองร้อยอ่ะ
อืม
สวัสดีจ้าเธอ ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ
กบแม่นบ่กบ
<laughs> นี่ก็เหม่อลอยอะไรก็ไม่รู้เลยแหละขนาดมาพูดเสียงดังงี้ยังไม่หันมามองเลย
กบปลาข่อปลาตองเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ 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 ตำรวจจับให้
คนก็สิชุลมุนกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อที่มองมองนี่เหรอ พกบัตรแล้วเปล่า
ตำรวจก็มาย่างซื้อของคือกันเนาะพี่น้องเนาะในตลาดเนาะ กะปู แม่นบ่ปู ม่วงก็มีเออไข่รู้บ่พี่น้อง ฝั่งลาวเอิ้นว่าบักไข่เนาะ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเรารู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ว่าลูกหยังเนาะ ของขายก็หลายอีหลีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ผักนางอ่างห้ากะปอกกะปูเนาะพี่น้องเนาะ ม่วงโอ้เฮ็ดแจ่วปลาแดกหม้องเด้เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ ม่วงบักกะทัด คำว่าก็จะถ่ายบรรยากาศไปรอบๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิซื้อ ถ่ายไปก่อน ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งก่อนจั่งสิเลาะซื้อเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็อาจสิ ชุลมุนกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคนหลายเนาะ ถ้าภาพบ่ดีหรือว่าทำผิดพลาดเนาะ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
อันนั้นปลาอะไร
ของขายก็หลายอีหลีเด้พี่น้อง คำหวาดก็รอไปก่อนเนาะ แล้วจั่งสิซื้อ เห็นบ่ หนู ร้อยสามสิบร้อยเจ็ดสิบ ตามตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะกล้วยก็มีก็มีเนาะ ถ่ายไปรอบๆก่อนให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งก่อน ฝากพ่อแม่พี่น้องเราคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คำหวาดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปเนาะ คำหวาดก็สิเข้าไปอ่านไปตอบคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคนเด้อ เนาะ คนก็หลายอีหลีเด้อพี่น้อง
เอาว่าจ้า ขาทอนมาเพียง นั่นหกกำหาตีบนั่นดอกคะนา
มีหลายสิ่งหลายอย่างเด้อ เดี๋ยวคำหวาดก็สิบอกพ่อแม่พี่น้องเราในคลิปนี้เนาะถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเราจะกิน ของสดสดเนาะ มีครบเบิดทุกอย่างแบบสดสดโลด ก็มาซื้อได้เด้ออยู่ที่ตลาดบางบอนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ตลาดบางบอน
ไข่เป็ดไหมจ๊ะไข่เป็ดใบใหญ่เลยจ้า
ปิ้งกบก็มีเลยพี่น้อง ปิ้งกบตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวคำหวาดก็สิได้จบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคลิปนี้คำหวาดทำผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ คำหวาดก็ สิจบคลิปไปแล้วก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามารับชมกดติดตามช่องคำหวาดเบิ่งคลิปคำหวาดตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพเข้มแข็งร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพเข้มแข็งเด้อคำหวาดก็สิจบคลิปไปแล้วก็สิกล่าวคำว่าสบายดี และสวัสดีเด้อ